ฟังสามช่ากันหน่อยครับพี่น้องท่านใดเอ่ยนะ จัดไป ขอบคุณครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับ ขอพี่น้องท่านใดเอ่ยเดินทางปลอดภัยขอบคุณสำหรับสามช่านะแหมแต่ดังมากเลย เดินทางปลอดภัยเด้อ